สวัสดีครับ เจอกันทุกวันนะครับผมกับแนวทางรวยหวยลาวพัฒนาแล้วก็ หวยฮานอยนะครับผมวันนี้ก็ จะลงเป็น2หวยนะครับก็เป็นหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ประจำงวดวันที่ 24 สิงหาคม 2563 นะครับ หวยฮานอยนะครับผม 17:30 18:30 19:30 หวยลาว 2 ทุ่มครึ่งนะครับผม ทางนี้ทางนั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้เหมาะกับเด็กอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปกัน สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากหลายๆคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมส่วนตัวเลขวินก็นะครับผมสามารถจับคู่เล่นเองได้เลยตามใจชอบเลยนะครับเลขวินนี้รู้สึกว่าจะเข้าบ่อยมากนะครับเข้าทุกวันเลยนะครับลองดูนะครับ6 4 7 3 2 6ลองจับคู่ดูนะครับผมตามนี้นะครับ สำหรับ2ตัวรองขออภัยครับสำหรับ2ตัวเด่นในวันนี้นะครับผม หยิบมาเป็น2 4 2 7แล้วก็4 7 6 4แล้วก็6 7ตามนี้เลยนะครับทุกคนลองดูนะครับผมวันนี้เลขสวยมากนะครับผมขอให้เข้าทั้ง4ช่วงเวลานี้เลยนะครับ ส่วน2ตัวรองนะครับผมก็ยกมา2636 3723 4366นะครับในใจยังรัก26แล้วก็23มากแต่ก็ไม่กล้าหยิบไปเป็นตัวเด่นเนาะลองเลือกดูนะครับ เรามาดู3ตัวกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ เด่นๆก็จะเป็น4 6 7นะครับ6 6 7 6 2 7 6 3 7 6 2 3แล้วก็6 2 4นะครับผม6ตัวนี้ลองเลือกลองสลับดูนะครับชอบตัวไหนก็ลองหยิบดูนะครับมาดูที่4ตัวลาวพัฒนากันบ้างนะครับหรือบอกอีกทีนึง2ตัวที่ให้ไป3ตัวที่ให้ไปก็สามารถมาเลือกเล่นลาวได้นะครับผมอันนี้4ตัวนะครับ6 4 4 4 7 6 6 4 6 7 2 6 2 6 3 6 7 6 2 4 7 6 2 3แล้วก็4 6 4 7นะครับรักมากตัวนี้ลองดูนะครับกับ6444เนี่ยลองดูเพราะว่าหวยลาวพัฒนาได้ชอบออกอะไรแปลกๆเหมือนกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกลุ่มด้วยนะครับผมแนวทางรวยหวยรัฐบาลไทยหวยลาวพัฒนาและหวยฮานอยส่วนหวยไทยน่าจะลงไปวันพรุ่งนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยคลิปยังไม่เสร็จนะครับ หากสงสัยหรือว่าหากลุ่ม หา YouTube ไม่เจอก็ Facebook มาได้เลยนะครับผมเบนอโนชานะครับฝากด้วยครับ